กระทรวงศึกษาธิการนะครับผู้ชมครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับร่วมขับเคลื่อนผลักดันให้โครงการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาไทย ผู้เรียนทุกคนต้องเข้าถึงนวัตกรรมภายใน 2 ปีนะครับ เป็นการตั้งเป้านะครับว่า 2 ปีนี้เนี่ยต้องเข้าถึงระบบการศึกษาให้ได้นะครับโดยปักหมุดพัฒนาโรงเรียนต้นแบบทั่วประเทศนะครับกำหนดกลุ่มโรงเรียนต้นแบบในแต่ละจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด โดยนำโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน1โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลางจำนวน1โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็กจำนวน1โรงเรียนเป็นกลุ่มแกนนำเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนนะครับเข้าถึงนวัตกรรมและก็สามารถสร้างนวัตกรรมร่วมกันให้สำเร็จได้ 100% เลยภายใน 2 ปี พลิกโฉมการศึกษาไทย โดยปรับการเรียนการสอนนะครับจาก Passive Learning มาเป็นการสอนแบบ Active Learning ครับที่มีสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือว่าพว.และต้นแบบโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้สนับสนุนนะครับ
การทดลองนำร่องที่เรียกว่า แบ่งโซนหรือจัดพื้นที่ และพื้นที่นั้นก็เรียกว่าพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา
เดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนเขาไม่เรียนแต่เฉพาะในหนังสือแล้วคุณธีรเดชเขาเรียนแบบ
ครับ
ทำจริงส่วนใหญ่เป็นใบงาน
โอ้โห
แล้วก็เรียนรู้วิเคราะห์ฝึกคิดทำงานขึ้นมาจริงๆนะคะถือว่าเป็นการเรียนรู้รูปแบบใหม่ซึ่งโครงการนี้จะถูกออกแบบให้เกิดการเรียนรู้ในรูปแบบ New Normal ด้วย
ครับ
เปิดให้ผู้เรียนรู้ได้กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้มีการประเมินตัวเองค่ะ
ครับ
แล้วก็นำความรู้เนี่ยนะคะไปใช้ประโยชน์สะท้อนการคิดเพื่อพัฒนาตัวเองตามหลักการพหุปัญญาค่ะซึ่งรัฐบาลก็เชื่อมั่นค่ะว่าระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติทั้ง 12 ด้านค่ะ
โหเด็กสมัยนี้นี่คือว่าเข้าถึงนวัตกรรมได้เร็วนะฮะ สมัยพี่แล้วกันนะ
ลุงกว่าที่จะเล่นนู่นเล่นนี่เป็นได้โตแล้วอะ
<laughs> โห โตแล้วฮะกว่าจะได้จับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
เมื่อก่อนสมัยเราเรียนคอมพิวเตอร์เปิดคอมพิวเตอร์ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนาะ
บางทีนี่ไปนั่งอยู่ข้างๆเพื่อนนะฮะไม่เป็นเลยอะไรเนี่ย
ไม่กล้าเล่น
แต่ว่าเกมนี้เล่นเป็นว่าอย่างนั้น <laughs>